สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับหมอน็อตอีกแล้วนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Bio Inc Redemption นะครับผมอย่างที่บอกรอบนี้เป็นหมอนะตัวเอง <laughs> เป็นหมอนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับเรื่องฝั่งของความตายนะครับผมในchallenge ที่เป็น AI เราสู้กับ AI ใช่ไหมสุดท้ายก็แพ้ครั้งชนะครั้งรอบนี้ก็ชิวๆทำหน้าตาเกลียนๆเอ๊ะมันชนะได้หรือเปล่านะรอบนี้อย่างที่ว่าครับเล่นฝั่งชีวิตนะครับผมชีวิตคือรักษาคนใช่ไหมอยู่ที่ว่ารักษาคนไม่แน่ใจว่ามันมีแข่งกับ AI หรือเปล่าถ้าดูเหมือนจะไม่มีนะครับผมแต่จะมีโหมดใหม่นะครับผมที่ความสนุกเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกันหรืออาจจะมากกว่านี่ไม่รู้นะครับผมเข้าไปในส่วนของ med school นะครับผมหรือว่าโรงเรียนการแพทย์อย่างที่เรารู้กันดี จากอันที่2ของฝั่งความตายในแข่งกับ AI อันนี้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้จะเป็น diagnosis นะครับผม MD เหมือนประมาณเราต้องทำการนะครับผมรักษาโรคทุกอย่างนะครับผมหรือว่ามันไม่ใช่คำว่ารักษาเสียหมายถึงการแบบว่าวิจัยโรคทุกอย่างนะครับผมให้ทันก่อนมันจะสายเกินไป ก็ไม่รู้ความหมายของมันคืออะไรนะครับผมอาจจะว่าตรวจพบโรคให้เจอก่อนยังไม่ต้องรักษาอะไรประมาณนี้ก็ได้นี่ไม่ทราบนะครับผมที่แน่คือเป็นโหมดที่น่าสนุกเหมือนกันนะครับผมกลับมาในส่วนของการตั้งชื่อ <laughs> เราไล่กันดีๆครับผมมีอยู่ไม่กี่ชื่อหรอกคลิปแรกไอ้ปื๊ดไอ้ป๊อตไอ้แป๊ดรอบนี้ก็ไอ้ปาร์ต <laughs> ไล่มาครบทุกสระครับผมตอนนี้อยู่ที่ว่าไอ้ปาร์ตเนี่ยจะเขียนยังไงเพราะไอ้ปาร์ตกับไอ้แป๊ดเนี่ยในภาษาอังกฤษมันจะสระตัวเดียวกันงั้นเราเอาเป็น I แล้วก็ PAAD ครับให้รู้ว่านี่คือปาร์ต <laughs> นะครับผมโอเคระดับความยากง่ายขอเป็นระดับ3นะครับผมจะได้รู้ว่ารอบเนี้ยเราจะห้าวเป้งหรือเปล่าถ้าห้าวเป้งและแพ้รอบ2ก็ได้หวดกันแบบเมามันนะครับผมโอเค bio point เริ่มต้นนะครับผมเรามีทั้งหมด3 XP นะครับเอ้ยเรามีทั้งหมด2เหรอเรามีเท่าไหร่เนี่ยเรามี2เรามี3โอเคครับอันนี้เริ่มต้นนะครับผมจะทำให้มี bio point 15 point เรารู้กันอยู่แล้วต่อมา disease อันนี้นะครับผมเหมือนจะทำให้ circulatory ถ้าที่เปิดแปลมาไม่ผิดนะครับผมจะเป็นเรื่องของระบบ ทางเดินโลหิตนะครับผมแล้วก็ระบบในส่วนของทางเดินหายใจนะครับผมจะ ค่า point นะครับผมจะลดต่ำลง 25% ไลฟ์สไตล์นะครับผมจะทำให้พวกค่า point ในการอัปเกรดนะครับของไลฟ์สไตล์ถูกลง 10% Intensive Care นะครับทำให้การรักษานะทำให้การตรวจสอบนะครับผมถูกลง 10% แล้วก็ Environment นะครับผมทำให้การรักษาทำให้ร่างกายเสื่อมสภาพช้าลง 30% อย่างของไอฝั่งความตายจะเร็วขึ้น 30 ใช่ไหมนี่ช้าลง 30% อยู่ที่ว่า เราจะเริ่มที่อะไรก่อนดียังไม่ค่อยรู้นะครับผมเริ่มที่เฮสตาร์ทโง่ๆไปก่อนนะครับผมเกิดแพ้ก็ค่อยมาเปลี่ยนอันให้รู้แนวเกมก่อนสตาร์ทเกมกันไปตอนนั้นครับอยู่ที่ว่าภารกิจหลักๆนะครับผมทำการตรวจสอบให้หมดก่อนต้องทำการรักษาระบุโรคนะครับผมให้ได้12โรคก่อนที่เขาจะตายโอเคจะตามนั้นสตาร์ทมาลูกหอยอะไรไหม เริ่มมาสภาพมึง77แล้วเหรอ และ76อย่างว่องไวด้วยแป๊บนึงครับผมใจเย็นๆก่อนนะทำไมไม่เริ่มที่100แล้วจ้านายโอเคนะครับผมเริ่มมาระบบ renal นะครับระบบไตค่อนข้างโดนโจมตีอย่างหนักโอเคตอนนี้นะครับหัวใจเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับผมว่าในไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมามันดูได้ไหมอ่ะไม่ได้บอกกันหรอว่าตอนนี้คนไข้เป็นยังไงคนไข้รู้สึกว่าจะมีครอบครัวชราภาพแล้วก็ทำงานหนักโอเคเข้าใจแล้วอยู่ที่ว่าคราวนี้ต้องรักษาเขาให้ได้ก่อนตายนะเปิดมางานยากเลยทั้งนั้นดูก่อนตอนนี้เราควรที่จะเขาเป็นคนที่ความจำเสื่อมเพราะแก่กล้ามเนื้อไม่มีแรงนะครับผมแล้วก็ personal change เป็นคนที่ อารมณ์ค่อนข้างที่จะ มันจะใช้คำว่าอย่างไร personal change เหมือนคนที่อุปนิสัยเปลี่ยนแปลงครับผมคือแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็เป็นบุคลิกนึงอีกบุคลิกนึงอะไรพวกนี้ครับ loss of reflex ร่างกายด้านชา สายตาฝ้าฟาง ลุงติดต่อประกันชีวิตเลยดีกว่าไหมนะครับผม อันนี้นะครับผมเหมือนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับผม fatigue ก็น่าจะแบบว่าเกี่ยวกับระบบประสาทครับ น่าจะแบบว่าไม่ค่อยสบาย ผิวหนังขรุขระปวดหัว วิงเวียน ปวดท้อง 12 โรคต้องทำการรักษานะครับผม โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นควรจะรักษาอะไรก่อนดี ในส่วนของกล้ามเนื้ออ่อนแรงดีไหม อันนี้นะครับผม เริ่มถูกโจมตีอย่างหนักเลย เริ่มที่อะไรก่อนดี แต่เมื่อกี้ที่ลองดูก่อนนะครับผม อะไรที่เปอร์เซ็นต์เหลือน้อยที่สุด ระบบประสาทนะครับ แล้วก็ระบบหัวใจนะครับโดนโจมตีเยอะที่สุดทั้งนั้นนะครับ เริ่มที่ระบบประสาทก่อนละกัน ระบบประสาทต้องทำการ up อะไรก่อนจ๊ะ โอเคครับทำการตรวจสอบ มันต้อง <laughs> ไม่เล่นการแพทย์มาตาหนึ่งครับ ลืมเลยครับว่าเล่นยังไง โอเคครับ ต้องหาให้เจอ ไอ้เจ้านี่นะครับ อยู่ทางนี้ใช้ point 12 point ส่วนเจ้านี่ร่างกายด้านชาใช้ point 3 point ทำการ run test ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ run test เจ้านี่ด้วยนะครับ เพื่อทดสอบกับระบบสมอง เบี้ยเบี้ยไป 2 ตัวนะครับผม เหลือ point 6 point ระหว่างเหลือ point 6 point ต้องมาดูที่ส่วนของระบบกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อนะเมื่อกี้ที่ว่าเหลือน้อย แล้วก็ระบบหัวใจนะครับผมที่โดนโจมตีอยู่ ระบบหัวใจหรือว่าระบบทางเดินโลหิตนะครับผม ส่วนที่เริ่มทำการวิจัยไปแล้วมี 2 ส่วนนี้โอเคครับ มีอะไรบ้าง blur vision นะครับผมสายตาฝ้าฟาง อันนี้ได้ทำการวิจัยไปหรือยังเราลองดูก่อนสิ อันนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับผม brain MRI นะครับผม ถ้าอย่างนั้นในส่วนอื่นล่ะ ส่วนตรงนี้นะครับผมหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับผมอะไรที่สามารถทำตรงนี้ได้ เอาตัวนี้ก่อนแล้วครับใช้ค่า run point แค่ 5 เอง metabolic นะครับผม panel นะครับในการวัดคอเลสเตอรอลนะครับผมแล้วก็แพนเซอร์เดส ตามนั้นครับผมเดี๋ยว run วิจัยไปก่อนแล้วครับผมจ่ายไป3 point แล้วก็ renal เริ่มถูกโจมตีนะครับผม โอเคครับถามว่าเริ่มต้นมาโดยที่ไม่ได้อยู่ที่ 100%ก็ถือว่าเป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับผมทำการตรวจสอบร่างกายนะครับผมทุกอย่างเป็นลบโอเคครับเปิด biomap เข้าไปใหม่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอนะครับการวิจัยอีก2ตัวเป็นยังไงบ้าง โอ้หัวใจเริ่มโดนโจมตีอย่างเร็วๆสุดๆเลยฮะขอให้ส่วนของหัวใจเป็นยังไง อันนี้นะครับผม high cholesterol นะครับผม high cholesterol ถูกต้องในส่วนของ high cholesterol นะครับเริ่มทำการรักษาอ๋อขอแค่ตรวจเจอครับมันจะทำการรักษาให้รอบนี้เข้าใจละถ้าอย่างนั้นในส่วนของ brain MRI ละขอให้เจอนะครับเพราะระบบประสาทโดนโจมตีอย่างหนักมากเก็บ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 โอเคเอา bio point มาเริ่มต้นก่อนนะระบบประสาทเป็นยังไงบ้างเร็ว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 เจอไหมระบบประสาทเขียวทุกอย่างเลย <laughs> Achievement Unlock เลยนะครับผม Diagnostator นะครับผมคือเป็นนักวิเคราะห์ระดับชั้นสูงนะครับผม Biomap โอ้ยงานนี้กินหมูปะวะ เฮ้ยมันจะไวไปไหมอ่ะเนี่ยเจออันเดียวแบบกินเรียบเลยอ่ะอ่าฮะเหลือแค่หัวใจเต้นผิดจังหวะในส่วนตรงนี้ครับทำการวิจัยเจ้านี่ไปให้ได้อยู่ตรงนี้เอง run test ไป8เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บให้ครบก่อนในส่วนของ fatigue โอ้โหอันนี้นี่ก็เยอะเกิน เดี๋ยวเก็บให้ได้8 point ดีกว่าครับผมแล้วก็ skin rash อันนี้ในส่วนของกล้ามเนื้อแล้วกันกล้ามเนื้อตรงนี้อะไรที่5 point สามารถซื้อได้บ้างนี่11 point ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอฟาร์ม point แป๊บนึงหัวใจและระบบประสาทยังคงลดลงเรื่อยๆนะครับผมขออย่าเพิ่งตายอาจจะไม่แน่นะครับอาจจะตายก่อนก็ได้เพราะทุกอย่างมันถูกลงเร็วมากเลยมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องทำการรักษาไหม muscular เหรอโอเคกล้ามเนื้อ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 ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าอาจจะรักษาไม่ทันก็ได้ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับผมในส่วนของ intensive care สามารถรักษาในส่วนของอะไรได้บ้างตอนนี้นะครับที่โดนอย่างหนักระบบประสาทระบบหัวใจระบบประสาทเหรอการที่จะยื้อระบบประสาทก็คือในส่วนของอยู่ตรงไหนว่าหอยโอเคครับต้องเก็บค่า point ได้14นะครับผมนั้นระบบประสาทเพิ่มขึ้น 20% โอเคครับผมตามนั้นระหว่างนี้แป๊บนึงนะครับน็อต <laughs> มึงชะล่าใจไปหน่อยเดียวเหลือ 18% แล้วโอเคนะครับผมทำยังไงดีจะได้ 14% ขอละพอยช่วยเกิดไวๆหน่อยมาเหลือ 17 แล้วกล้ามเนื้อ สีฟ้าอย่าเพิ่งหาย14 point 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 อีก point เดียวแล้วระบบประสาทจะล่มอยู่แล้วระบบหัวใจก็ลดลงติดจรวดด้วยEmergency room เร็วๆเข้าห้องฉุกเฉินแล้ว <laughs> น็อตย่ามใจไปหน่อยเดียวเอง ย่ามใจไปหน่อยเดียวเองทำไม point มาให้เก็บเลยโอเคครับได้14 point หรือยังตอนนี้ระบบหัวใจโดนโจมตีหนักกว่าเยอะเลยครับผมระบบหัวใจระบบหัวใจระบบหัวใจตรงนี้ทำการเปลี่ยนถ่ายหัวใจเย้เฮทำการรักษาจะทันไหมหัวใจเริ่มทำการเปลี่ยนถ่ายครับดีมากโอเคครับจากนั้นเริ่มมาไอปาร์ตครับไอปาร์ตเริ่มทำการเปลี่ยนถ่ายหัวใจระบบประสาทสมองอย่าเพิ่งตายนะขอสมองอย่าเพิ่งตาย <laughs> หัวใจเริ่มเพิ่มมาเป็น 33% ครับมีแค่ระบบประสาทนะครับผมถูกโจมตีอย่างหนักเอ้ยอย่าเพิ่งหายไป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 สีขาวอย่าเพิ่งหายไป ขอได้14 point ก่อนนะครับผมขอ14 point ก่อนเพื่อยื้อระบบประสาทให้ได้นะครับผมตอนนี้8 point แล้วเหลือ 11% แล้วน็อตทำยังไงดีตอนนี้ point ต้องเอามาทำการในส่วนของการรักษาก่อนแต่ถ้าเกิดยังไม่รักษาให้ถูกต้องนะครับผมยังไงระบบก็มีสิทธิ์ล้มมากอยู่ดี โอเคโอเคโอเค12 point แล้ว ระบบประสาทระบบประสาทระบบประสาท <laughs> นึกว่างานจะเนียนงานเริ่มหยาบแล้วครับผมทำยังไงดี เราไม่ได้ตั้งในส่วนของไอ้นี่ครับผมไลฟ์สไตล์เอาไว้ฮะถ้าตั้งไลฟ์สไตล์ไว้น่าจะพอช่วยได้อยู่โอเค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 อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนโอเคครับระบบประสาทช่วยระบบประสาทก่อนแป๊บนึง intensive care ระบบประสาทระบบประสาทอยู่ตรงไหนระบบประสาทอยู่ตรงนี้เพิ่ม20 point ไปตามนั้นครับผมยื้อชีวิตก่อนแต่ว่าต้องทำการรักษาให้ขาดอยู่ที่ว่าตอนนี้เหลือ point แค่2 point ระบบประสาทตรงนี้เรียบร้อยแต่ว่าระบบกล้ามเนื้อโดนโจมตีอย่างหนักมากต้องรักษาเรื่องของกล้ามเนื้อก่อนนะโอ้อะไรที่ส่งผลกับระบบกล้ามเนื้อมีแค่ fatigue อันนี้นะครับผมใช้ point แค่เท่าไหร่ไอเรื่องของกินกล้วยใช้ point 4นะครับผมจะมารักษาตรงนี้ก่อนละกันขอ point อีก2อันนะครับ run ในส่วนของ metabolic panel นะครับผมวิจัยตรงนี้ไปซะ อย่าเพิ่งตายนะกล้ามเนื้ออย่าเพิ่งล้มนะรอเก็บ point อีกนิดนึงนะ89วันเฮ้ยงานยากบอกตามตรงว่างานนี้ยากจริงอ่ะ มันง่ายแต่ยากน่าดูเหมือนกันนะ โอเคครับ5 point เข้าฉุกเฉินครับ ICU อีกแล้วคราวนี้ในส่วนของ Skin Lash อันนี้เป็นยังไงบ้างเริ่มวิจัยแล้วอู้แต่เยอะจังเหลือแค่ตรงนี้ครับในส่วนของหัวใจต้องมาในตรงนี้ให้ได้โอเคนะครับเจ้านี่ต้องใช้ค่า point 6 point เก็บอีก point นึงมาทำการวิจัยตรงนี้นะครับผมเกี่ยวกับระบบการเต้นของหัวใจและก็หัวใจ โรคหัวใจนะครับ heart attack โอเคครับ metabolic panel นะครับล้มเหลวเหลืออีกแค่ point เดียวครับแล้วก็มาทำการรักษาหัวใจก่อนเพราะหัวใจตอนนี้แย่แล้วระบบกล้ามเนื้อก็แย่เหมือนกันนะครับผม คิวเริ่มชิดแล้ว คิวเริ่มชิดแล้วน็อตสงสัยมีสิทธิ์ได้เล่น2ตานะครับผมเราไม่ต้องวางแผนกันใหม่นะครับผมว้าวโอเคนะครับลูกหัวใจซะแล้วก็ตรงนี้ นี่ครับผม run test ไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไลฟ์สไตล์สงสัยตอนเริ่มต้นนะครับต้องเอาในส่วนของ point เนี่ยมาแก้ในส่วนของไลฟ์สไตล์ก่อนดีกว่านะครับผมน่าจะพอช่วยได้อยู่บ้างเริ่มทำการวิจัยในส่วนของ electrocardiography นะครับผมหัวใจจะพังแล้ว หัวใจจะพังแล้วเป็นยังไงบ้างผลออกมาหัวใจนะครับผมดีเยี่ยมแจ่มแจ๋วสุดยอดเลยจุกกู้หัวใจเริ่มทำการรักษาแล้วขอให้ทัน5แล้ว5 5แล้วเริ่มทำการรักษาไหมเอ้ย จะรักษาทันไหมเหลือ 4.6 แล้วถ้ารักษาทันนะครับหัวใจน่าจะไม่ล้มตอนนี้ระบบกล้ามเนื้อนะครับผมเป็นยังไงบ้าง skin rash ตรงนี้ทำการตรงนี้ก่อนเขาอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังก็ได้นะครับผมทำให้ point เขาถึงได้ลดลงขนาดนั้น เอาอะไรก่อนดีมะเร็งผิวหนังนะครับผมน่าจะเป็นจุดที่โจมตีเราอย่างหนักหน่วงโอเคครับเริ่มทำการวิจัยซะรักษาโรคหัวใจให้ทันหัวใจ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 รักษาหายไหมหัวใจดีขึ้นหรือยังเก็บ point เก็บ point เก็บ point ก่อนกล้ามเนื้อเริ่มแย่แล้วหัวใจเป็นยังไงบ้างจะเสร็จแล้ว skin boosty ระบบประสาทระบบประสาทระบบประสาทเก็บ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  โอเค อ๋อมะเร็งผิวหนังไม่ใช่โอเคครับต่อมานะครับผมในส่วนตรงนี้เราทำการวิจัยไปหรือยัง เจ้านี่ run วิจัยครับได้7ปั้งเข้าไปอีกต้องถูกต้องนะครับผมระบบประสาทระบบประสาทระบบประสาทอยู่ตรงไหน โอ้ยหัวใจ ถูกต้องไหมอันนี้เขียวไหมอ๋อถ้าทำการรักษาครับหัวใจ อันนี้ก็วิจัยพลาดในส่วนของกล้ามเนื้อ2ตัวนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผมโอเค เรื่องของ skin rash นะครับ2อันนี้ไม่ใช่เหลือแค่หัวข้อในส่วนของกระดูกแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้นในส่วนของกระดูกนั้นในส่วนของเจ้านี่ใช้ค่า point 6เหรอ Bone Marrow Bios ขออภัยนะครับที่ไม่ได้อธิบายเลยว่ามันเกี่ยวกับอะไรเพราะ <laughs> มันไวมากมันไวมากจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าเกิดใครอยากรู้ก็ pause แล้วก็ไปดูแล้วกันนะครับว่าโรคนี้คืออะไรที่น่าจะเกี่ยวกับเม็ดเลือดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเหมือนจะเป็นเม็ดเลือดนะครับผมที่เข้าไปซ่อมแซมระบบกระดูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคครับแย่แล้วน็อตแย่แล้วน็อตกล้ามเนื้อใกล้ล้มละเอ้ยเอ้ยโอเคมาครับผมตรงนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนของตรงนี้กระดูกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บทำการ not test run ไป ปั้งโอเคนะครับผมบอกว่าจะหายนะ โอเคโอเคเริ่มทำการ run ไปหัวใจเหมือนจะหยุดลดไปต่ำกว่านี้แล้วใช่ไหมค้างที่ 4.3 นะครับแล้วก็ไม่เพิ่มไปมากกว่านี้แล้วไม่เพิ่มและไม่ลดถือว่าหัวใจทำการรักษาทันนะครับผมมีแค่กล้ามเนื้อและระบบประสาทนะครับที่ลดลงแบบติดจรวด ไม่ใช่ไม่ลดแต่เหลือ 4.3 แล้วโอเคนะครับผมส่วนเจ้านี่เราเป็นยังไง ในส่วนของ UV แพ้แสงจัดไปครับผมอย่าให้เสีย โอเคนะเจ้าชนะสิน็อตต้องชนะสิน็อตมันคลิปมันจะสั้นจู่ๆระบบตรงนี้ไม่ใช่ลูเกเมีย ลูคีเมียอ๋อโรคลูคีเมียหรือเปล่าโรคที่ว่าเม็ดเลือดมีพิษเป็นพิษใช่ไหมเคยได้ยินอยู่นะครับผมแสงดาวเป็นโรคลูคีเมีย ถ้ากับว่าโซนนี้ไม่ใช่งั้นแพ้แสงล่ะแพ้แสงในส่วนของรูปมือล่ะโอเคนะครับผมต้องใช้9 point ในการรักษาเกี่ยวกับอะไรยูรินแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเป็นแพ้แสงไหมทำการตรวจสอบสิโอเคนะครับผม photosensitivity นะครับผมเป็นคนแพ้แสงเอ้าชนะเฉย โอเคแป๊บนึงนะครับผมชนะเหรอไวงี้เลยเหรอ ชนะแบบงงๆนะครับผมคือเราทำการรักษา 12 โรคได้ทันพอดีใช่ไหมอาจจะเพราะว่าโรคสุดท้ายนะครับมันพ่วงอยู่ในหัวข้อเดียวกันละมั้ง total score นะครับ 8439 นะครับผม bio point ใช้แค่ 82 เอง จริงดิไวงี้เลยเหรอ แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราอัดมากี่นาทีละอู้ปลดล็อกอันนี้พอดีเลยฮะ residency เหรออันนี้คืออะไรวะ treat all disease before it too late นะครับผมอันนี้คือทำการตรวจสอบส่วนอันนี้นะครับผมคือเราต้องเป็นคนรักษาเองด้วยน่าจะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย แต่16 นาทีมันสั้นไปอ่ะ ขอเล่นอีกรอบนึงได้ไหมแต่กลับกันนะครับผมรอบนี้ขอลอง lethal เลยไหมแบบยากสุดๆไปเลยนะครับผมลองเป็นยังไงดูบ้างอยากแพ้ครับเราชนะอย่างเดียวไม่ได้อันนี้ยังคงเป็นไอคนไข้ตัวเดิมครับไอปาร์ตใช่พูดถึงคลิปที่แล้วนะครับยังไม่ได้อธิบายเลยว่าโหมดต่อไปของความตายคืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับผมโหมดต่อเอาเผลอไปกด play trailer โทษทีมือลั่นไม่ต้องเล่นนะครับผม trailer ไปหาใน YouTube เอาก็ได้ในส่วนของความตายนะครับผมมันจะมีโหมดใหม่ที่ยังไม่ได้อธิบายนะครับผมก็คือ การโจมตีนะครับเด็กหนุ่มคนหนุ่มที่แข็งแรงคือว่าง่ายๆคือแบบว่าแข็งแรงสุดๆนะครับผมก็แบบว่าแบบ perfect มากอะโจมตียากแล้วนะครับก็เป็นโหมดที่ท้าทายที่สุดนะครับในโหมดนี้ซึ่งถามว่าเดี๋ยวค่อยขึ้นในคลิปหน้าส่วนในตอนนี้นะครับผมขอลองเล่นในส่วนของ Play Life นะครับผมหรือว่าชีวิตนะครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบเดิมแต่ขอปรับระดับความยากให้มันยากยิ่งขึ้นนะครับผมเป็นระดับนี้ เอาเป็นไอปาร์ตนะครับผมระดับ lethal คือไม่น่ารอดนะครับผมอยู่ที่ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรามี bio point ตั้งต้นอยู่ที่4นะครับผมมันแล้วแต่สายจริงๆอ่ะมันไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะ จะบอกว่าอย่างไอตรง economy นะครับมันก็จะมีเป็นโหมดใหม่เพิ่มเข้ามาอีก 2-3 โหมดครับในส่วนของ Better Resource นะครับทำให้เหมือนค่า bio point เนี่ยเวลาเก็บมันจะได้มากยิ่งขึ้นไม่รู้ว่าเก็บ1เป็น2หรือเปล่านะหรือว่า Quick Harvest นะครับผมจะทำให้ Resource ของเราเนี่ยเหมือนถ้าเกิดเราสามารถเก็บนะครับ bio point แบบทำ combo ได้เนี่ยมันจะแถมให้อีก1 point เลยพวกเนี้ย ซึ่งมันก็แล้วแต่เนาะจริงๆแล้วเราอยากได้เนี่ยมาค่ะ Bio Point Rush นะครับผมทำให้อัตราการเกิดของ Bio Point เนี่ยมันสูงขึ้นใช้ค่าแค่2บวกเข้าไป1อันนะครับผมอยู่ที่ว่ามันใช้หัวข้อนี้ไม่ได้แล้วต้องเอาอีก3 point ที่เหลืออีก2 point เหรอที่เหลือนะครับผมเอาตรงอื่นมาใช้แทน2 point ที่เหลือเหรอที่ใส่ได้ตอนนี้นะครับจะมีในส่วนของแค่ไลฟ์สไตล์แล้วก็ในส่วนของ disease เท่านั้นไลฟ์สไตล์นะครับผมที่ใส่ได้ตอนนี้จะมีแค่ weak risk factor นะครับผมทำให้เหมือนประมาณว่าอัตราเสี่ยงนะครับผมลดลงอาจจะว่าสุ่มเกิดสัก 50% เลยประมาณนี้งั้นทำในส่วนของเจ้านี่แล้วกันครับผม cardio correlation อะไรพวกนี้ครับผมก็คือทำให้เกี่ยวกับโรคหัวใจและโรคระบบหายใจเนี่ยครับผมความไอเรื่องของโรคร้ายจะลดลง 25% มั่วๆไปนะครับผมรอบนี้ไม่ได้หวังจะชนะอยู่แล้วน่าจะแพ้แน่นอนสตาร์ทเกมกันไปครับ ทำการรักษา14 point 14โรคให้ได้ก่อนไอ้ป้าตายโอเคครับขณะนี้เราไม่มี point ตั้งต้นนะครับเพราะไม่เลือก head start มาต้องฟาร์มกันเองนะครับผมเริ่มมาโดนมันเหลืองทุกอันเลยแถม risk factor โหดสุดๆด้วยครับเป็นทุกอันหมดเลย เอายังไงดีนะสิ่งที่จะเริ่มช่วยได้คงต้องทำการรักษาครับไลฟ์สไตล์น่าจะไม่ช่วยเท่าไหร่แล้วเพราะไลฟ์สไตล์มันแค่กำหนดนะครับผมแนวทางของชีวิตแต่เร็วขนาดนี้ครับไลฟ์สไตล์น่าจะไม่ช่วยเท่าไหร่โอเคนะครับผมขณะนี้มี4 point 4 point ทำอะไรได้บ้างนะขณะนี้เราควรทำการตรวจสอบโรคก่อนนะครับผมว่าเขาเป็นในส่วนของ confession นะครับผมตรงนี้ใช่ไหม confession จะเป็นเรื่องของ อ๋อฮะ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 อะไรที่เป็นเยอะที่สุด mood swing เหรอ loss of reflex ส่วนไหนถูกโจมตีมากที่สุด เอาเรื่องของระบบประสาทก่อนก็ได้ครับ ระบบประสาทตอนนี้ มีในส่วนของ mood swing ใช้ point แค่4ครับตรงนี้ คุยในหลักทางจิตวิทยานะครับผม โอเคว่ากันไปตามนั้น เอา point 4มาลงตัวนี้ก่อนนะ ส่วนระบบ renal เก็บไม่ทันโทษทีครับผม หวังว่าเม็ดมันจะเกิดไวขึ้นนะครับ เพราะเราอัปเกรด Head Start มาใช้แล้ว ไม่ใช่ Head Start สิตัวอัปเกรดแหละเหมือน perk นะครับให้เราใส่เข้าไปเหลือ 53%นะครับ ไวมากๆตอนนี้ โอเคนะครับผมได้8 point ดีมากครับ เป็น positive 2 อันนะครับ แล้วก็ burn out นะครับแพ้ไปโอเค ในส่วนของทำการลดความเครียดนะครับ รักษาไปเลย จากนั้นนะครับ loss of reflex ในส่วนของตรงนี้ คิดว่าควรกระจายไปในส่วนอื่นก่อนนะครับผม ตอนนี้ระบบที่โดนโจมตีสูงสุดก็น่าจะเป็นระบบ immune ใช่ไหมอันนี้ที่ต่ำสุดตอนนี้ immune ต่ำมากนะครับ หรือว่าระบบภูมิคุ้มกัน ในระบบภูมิคุ้มกันนะครับผม มีในส่วนของ paranoia นี่ใช้ point 4นะครับในการ run โอเคเข้าใจละ และ fever ล่ะโรคเป็นไข้นะครับผม เป็นไข้ต้องใช้ในส่วนของ8 point เหรอ เกี่ยวกับระบบปอดเหรอ ระบบอกนั้นเลย อันนี้ใช้ 12 point ควรจะลงที่เรื่องของปอดก่อนไหม ไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับ เอ็กซเรย์ปอด โอเคครับ ตามนั้น เอ็กซเรย์อกครับ ไม่ใช่ปอด โอเคครับ เริ่มทำการรักษา 3 อัน อย่าเพิ่งหาย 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 โอเคนะครับผม ระบบประสาทเริ่มถูกโจมตีอย่างหนักแล้ว โอเคครับ เป็นหอบหืด แล้วก็เหมือนหน้าอกนะครับ จะมีปัญหาสแกนไปก็จะเจอละ คราวนี้ถือว่าในส่วนของหน้าอกเริ่มทำการรักษาแล้ว ปัจจุบันนี้ถอยออกมาอีกในส่วนของกล้ามเนื้อโดนโจมตีอย่างหนักมาก กล้ามเนื้อเริ่มทำการรักษาเพิ่มเติมหน่อยสิ รู้สึกว่าร่างกายจะด้านชานะครับ ไม่ตอบสนองต่อการทุบตี โอเคครับผม ในส่วนของตรงนี้อะไรทำการรักษา 12 point เหรอ muscular dystrophy เหมือนจะทำการทดสอบกล้ามเนื้อละมั้งของมวลกล้ามเนื้อเป็นยังไงสักอย่างหนึ่งโทษทีมันเป็นศัพท์การแพทย์แล้วก็ไม่มีเวลามาแปลมากด้วยนะครับผมใครที่มีรู้ความรู้การแพทย์หรือว่าแปลถูกก็มาบอกด้วยแล้วกัน โอเคครับได้ 15 point แล้วคราวนี้ในส่วนของกล้ามเนื้อสินะตะกี้ที่เราพูดถึงคือในส่วนของ loss of reflex run test ไปปั้ง โอเคเรียบร้อย โอ้ระบบประสาทโดนโจมตีอย่างหนัก จะล้มก่อนไหมระบบประสาท เข้าห้องฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วครับผม ระบบประสาทเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับผม randomly evolve นะครับผม เหมือนเขาจะทำการ diet เองนะครับ ถือว่าเป็น evolve เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นมาเองนะครับ เราไม่ได้เป็นคนกำหนด ระบบประสาทน่าจะล้มก่อนใครเพื่อนแล้วครับผม ตอนนี้ระบบประสาท เราก็รักษาแล้วนี่นาทำไมยังไม่ได้อีก โอเคครับผม อะไรที่ต้องทำการรักษาอีก อันนี้ปั๊บเข้าไป ระบบประสาทน่าจะล้มก่อนใครเพื่อนนะครับผม ตอนนี้ 2 1 1 แล้วครับผม 0 ระบบประสาทไปก่อนเพื่อนนะครับผม โอเคครับ insomnia เกิดขึ้นมา รักษา insomnia ทันไหม รักษาทันแล้วไม่เป็นไรครับผม ต่อมา loss of reflex เหรอ ในส่วนของกล้ามเนื้อทำการรักษาอยู่ระบบประสาทล้มไปเรียบร้อยครับผม มันจะไม่ต้องรักษาอยู่มันเมื่อระบบมันล้มไปแล้วอะหรือว่าในส่วนของ anxiety ก่อนก็ได้ ระบบของปอดดีไหมเรื่องของปอดตัวนี้ต้องใช้ point 4 ขออีก point หนึ่งแล้วกันครับผม ว้าว ท่าทางจะแพ้ยับนะครับผมบอกให้รู้ว่าเลยแววแพ้ยับสูงมาก <laughs> ช่วงท้ายไม่ excite นะครับผม ในหัวรู้แล้วแหละว่าไม่น่ารอดละน็อตนะครับผม โอเค โอเคครับ เหมือนมวลกล้ามเนื้อที่ตรวจสอบแพ้ครับ ไม่ได้ โอเคครับ เริ่มล้มลงเรื่อยๆแล้วครับผม2ระบบ 2-3 ระบบเริ่มไปแล้ว ตอนนี้มีระบบภูมิคุ้มกันนะครับผม นี่ก็ไม่ได้อีก โลกมึงจะซ่อนเก่งเกินไปแล้ว ยับมากน็อต ยับเกินไปแล้วตอนนี้ immune เก็บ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 ในส่วนของ intensive care เหรอ ตอนนี้อะไรที่เหลือน้อยที่สุด immune เหรอ ถ้าเกิดเรารักษาในส่วน intensive care เราจะเป็นยังไง immune อยู่ตรงนี้ละมั้งใช่ไหม ลองดูซิ plasmapheresis นะครับผม เป็นการถ่ายเลือดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ พอเหมือนถ่ายเลือดจะทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นหรือเปล่า โอเคครับ ดีขึ้นมานิดนึงไหม ดีขึ้นมานิดนึงครับ เหลือ6 point ตอนนี้ โอ้ย <laughs> ไปไม่ถูกเลยมันเยอะเกินไปแล้วอะพาราเนียโอเคครับมาทางนี้ก็ได้ ระบบประสาทมันไปเรียบร้อยแล้วมันจะรักษาเพื่ออะไรอะ เอาระบบที่ยังไม่ล้มก่อนไหมอะน่าจะดีกว่านะครับผม ระบบที่ไม่เกี่ยวกับระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อก็ล้มไปแล้วระบบหัวใจเราเป็นยังไง อย่าคาดหวังเยอะครับ เกมท้ายนี่โดนยำเละอยู่แล้ว หัวใจจะพังละจ้า <laughs> จะพังละจ้านายจ๋าไอ้นี่เยอะแยะหมดเลย เอาสักโลกได้ไหมอ่ะ เยอะจังไปไม่ถูกแล้วอ่ะ เพิ่งจะแค่ 77 วันเองนะครับผม แต่ว่าไอ้ปาร์ตนะครับ เหลือ10 11 point จะ 10 แล้วด้วย เหลือ 10 point แล้วครับผมตอนนี้แทบจะลงวิต่อวิเลยนะครับผม8แล้วครับผมนับถอยหลังดีกว่าครับผมปล่อยเมาส์ละ7 6 5 5อย่าง5ปล่อยเมาส์แล้วไม่ต้องอะไรมากแล้ว4 3เอาเพิ่งจะมาเจอนะครับผม brain MRI ถ้างั้นเป็นยังไงรักษาได้ไหม3มันจะ R2 ครับไม่ทันอยู่ดีครับ1เย้ นะครับผม แพ้นะครับผม ง่ายๆครับวันเวลาตายมั่วครับผมไป Monday September เอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะนี่ไม่ใช่ September นะนี่ June นะไม่หลังๆเวลาวันมั่วจัง <laughs> โอเคนะครับผมสงสัยโหมดนี้ยังยากเกินไปนะครับผมร่างกายของมนุษย์เราเป็น 70% เป็นน้ำจะรู้ <laughs> โอเคครับถ้าอย่างนั้นสงสัยโหมดนี้นะครับผมระดับ4 4 4อันน่าจะยากเกินไปนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเล่นฝั่งความตายโจมตีในส่วนของนี่ดีกว่าครับเกี่ยวกับโจมตีคนที่ทั้งหนุ่มทั้งแน่นและก็สุขภาพดีดูว่าสามารถฆ่าเขาลงไหมนะครับผมในระดับ 3 ก็พอครับ4น่าจะเอาไม่ลงครับ <laughs> เนาะโอเคครับสำหรับ BioIncRedemption นะครับฝั่งหมอมันคิดเยอะกว่าฝั่งความตายเยอะเลยอ่ะมันดูมีเรื่องให้กุ้มเยอะกว่าครับทั้งต้องมาสแกนให้เจอทั้งต้องการรักษานะครับตั้งแต่ฝั่งความตายเราหัวเราะ <laughs> แล้วก็ฆ่ามันโอเคครับ BioIncRedemption นะครับผมฝั่งหมอคลิปที่2จบแล้วนะครับใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์กดกระดิ่งหอยแล้วก็แล้วแต่นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมเย้